ของพี่นี่มันมันเป็นตัวไหนนะ
อี โว เก้า ถึงจะเป็นแวน คือมั่นใจ วี แต่เก้าที่เป็นแวน แต่แต่เรื่องสเปคไม่มั่นใจเขาว่ากันมาว่าตัว low สุดก็คือ เก้าแวน เอ็ม อาร์
อีโวเก้าแวนเนี่ยของมึงเนี่ยที่มึงได้มาเนี่ยเบาๆหน่อยเบาได้เบาโก้เบาได้เบา
แรงม้า standard มัน สองร้อยห้าสิบ ตัวท็อปมันจะเป็น เก้าแวน
อ่า
จี ที สองร้อยแปดสิบ ม้า เกียร์ธรรมดา
อันนี้เดิมไหม
อะไร
อะไรอะไร
เยอะมากนะกูก็มีโก้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จูนเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ม้าแล้ว
ไม่ปกตินะ
รถเหรอ
มึงอะพี่ <laughs> มึงทำไอ้โน่นไอ้รถทำไม
มีการ์ดไดโน่อยู่ในรถ้
โอ
บาร์บี้ ซี พี เก้า ดับเบิลยู แท้นะโก้นะไม่ต้องฉายเยอะกูอะดังสู้มึงไม่ได้หรอกนะเพราะกูหาไม่เท่ามึง นะแต่มึงต้องปล่อยให้คนหนึ่งให้กูเดินบ้างให้กูมีทางเดินบ้าง
เฮ้ยถึงแล้วนี่ วงเวียนบางเขน
วงเวียนบางเขนพ่อนี่เลยกิจกรรมของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านครับ ถูกเราถูกหมายเทียบเชิญให้ จาก ที เอส เอส ใช่ไหม
ใช่
นะครับในการเข้าโครงการเรารักความเร็วของ ที อาร์ เอ ให้เรามาหัดขับรถแข่งโดยผมก็จะเป็นตัวแทนของสหายเลวทั้งหลายก็จะไปเจอลูกศิษย์เก่าผมไอ้แบงค์ไอ้บูมเพราะนั้นเรากี่โมง
แปดโมงครึ่ง
นี่เก้าโมงครึ่งวันนี้เราภาคทฤษฎีพรุ่งนี้เราก็จะเป็นเข้าสนามพีระเซอร์กิตแล้วก็ติดตามกันกันแบบเรื่อยๆสำหรับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
หลายปีก็ตามนะครับก็อย่าเผลอมาดูสนามเพราะว่าทุกครั้งที่ไปสนามก็จะเปลี่ยนไป บางมุมมันก็พื้นดินอาจจะทรุดลงไปบ้างมา
นี่ ธงแดงถ้าชักขึ้นมาเนี่ย
ส่วนสัญญาณธงที่
ง่ายเลย
ทำไม
เราจะใช้คือสัญญาณธงเขียวครับ
ฟาวแรง สไลด์เสียบ
ตรงนี้
ล้ม
ตรงนี้จะเป็นผลการแข่งขันเนี่ยต้องจำสัญญาณธงไว้ให้ได้เลยนะฮะแต่ว่าสำหรับท่านที่ผมลงเนี่ย
ถูก แดงแต่ถ้าแดงแล้วโบก คือโบกเอาให้นักกีฬาออกไป
เขียวเขียว
ธงเขียวนี่ไงแนะนำคอนโดโบกเข้าปากซอยไงเปิดคอนโด
บอกหน้าคอนโด
แจ้งให้กรรมการ
ใหม่ คนที่สอนเนี่ย
ว่ามีอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์อะไรก่อน
ผมผมก็เป็นคนสอนเข้ามาแล้วขวาคันเร่งกลางเบรกซ้ายคลัตช์นี่ผมสอนพี่จ้ำขับสามห้าห้ามาก่อน ปลดอ่าสายมาดึงให้ดึงอ่าดึงให้ขึ้นมาปลดอ่าอ่าปลด สอนเขานี่นี่นักเรียนกูอ่าปลดตรงนั้นอย่าวางแรงอย่าเป็นรอย ที่สูบบุหรี่นิดโม่ อ่าอันนี้จากสูบบุหรี่ไง กดแล้ว อ่า อาจารย์จ้ำลืมสอนเรื่องนี้ไปนะเว้ยก่อนขึ้นรถแข่งอ่ะต้องไหว้รถด้วยเฮ้ยอย่าดูกันเยอะอาย ยังไงยังไงยังไง มึงใครเนี่ย ไม่ชนนะเว้ย พวกมึงเนี่ยกลัวอะไรกัน แค่รองเท้าเรากินขาดแล้ว เรามาทำรายการเราต้องมีทุกอย่างกูอยู่ในครับลายตาดาดาตาตาตาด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 า
เฮ้ยมันพอดี
Hey what's up bro what's up หูหูหูเจ็บมึงเอาหมวกที่ไหนมาเนี่ยหูพับอย่างนี้เลยอ่ะ
เหรอ
อ่ะเปลี่ยนไปใหม่
จับรถนะ โอ้เบาลูก ลิ้น
ทางไหนแล้วพี่
นี่ นี่
อืม
นึกว่าเฉินหลง
ดูถนนสิไม่ใช่ดูเกียร์แกล้งอะไรโก้หรือเปล่าเนี่ย
ใคร
อยากให้เรียนไงพี่ เดี๋ยวเขาจะปั้นเป็นนักแข่งพี่
อ๋อก็ดูแลทีมแข่งอยู่ก็ต้อง
ใช่ใช่ต้อง
ใช่หมูสู้มีดนะยังไงต่อต้องลงใช่ไหมเพราะ
มีพื้น
ลงเลย
พี่ต้องขับให้ผมดูก่อน
ใช่ใช่
สิ่งจะ
คุณครูผมอ่ะพี่แบงค์เขาเป็นคนละเอียด เหมือนกับการขับรถจริงคุณครูมีพวงมาลัยผมก็ต้องมีพวงมาลัย
อ๋อเหมือนเล่นทำเครื่องบินมา
ถูกต้องถูกต้อง
รอบคอบสุด
ปัญญาอ่อนเข้าไว้เราอะ
จะไปไหมดิ
ๆเห็นไฟเขียวปุ๊บก็ไปได้นะครับเดี๋ยว
ธงเลยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ย ซ้าย ขวา ซ้าย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง <laughs> ผมไม่หอมร้อนเลยเลย
ไม่เท่าไหร่ฝีมือการขับของคุณ พัชวิทย์พยัคฆโสไม่เท่าไหร่ ห่างชั้นเยอะ
ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยดิ เออ เลี้ยวสักใกล้เชีย
ขับยากเหมือนกันนะใครบอกง่ายตูนมึงเก่งว่ะ
ขับไปฮะสู้ๆพี่
สาม สวยเบรก
อาจารย์ครับสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกศิษย์คนนี้หน่อยฮะ
ไม่เร็วฮะไม่เร็ว
ดีไหมครับพี่
พัฒนาการดีมากบอกปุ๊บแก้ได้ทุกรอบ
เลขบัญชีเดิม
ได้ครับ
ถ้าไม่มีอาจารย์นะ
ทำไม
บอกเลยว่าไม่สำเร็จค่อยๆไล่ค่อยๆเกลา จนแบบทำได้อะอาจารย์ก็บอกให้เมื่อกี้นายเบรกหกสิบเปอร์เซ็นต์กูก็กูคิดในใจแหละมั่ววะ รอบพอรอบสอง เมื่อกี้มันสักเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ พอรอบสามเว้ย รอบนี้ดีเขาบอกรอบนี้รอบนี้ดี
อ่า
พรสวรรค์นะ
มา
ไม่ได้สอนอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่เสียแรงอยู่กับมอเตอร์สปอร์ตมา
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่มาร่วมยี่สิบกว่าปี
ถูกต้อง
ตั้งแต่อ่อนแต่อ่อนตัวเท่าต้นมะขาม
ถูกต้อง
เฮ้ย
ผมเป็นห่วงคุณตอนเดียว
ตอนไหน
walk track เดี๋ยวจะมี gymkhana คุณต้อง walk track
ป่วยได้ไหม
ไม่ได้
แพงไปครับ ร้านนู้น ร้านแพงไป
นี่ทำอะไรเนี่ย
Walk course เดินสำรวจ track ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่นักแข่งมืออาชีพทุกคนต้องทำนะครับ ดูว่าฟูฝึกกูแต่กูซองแล้ว
จำได้ไหม ว่าเลี้ยวตรงไหนเป็นตรงไหน
ก็ตรงนี้ตามทางมาตลอดอันนี้ดูละ
อ่านี่มีทางให้ไง
ข้างในมันไม่มีไง
มันเป็น gymkhana ไงสร้างจินตนาการว่าทางอยู่
ทำไมมันเราไม่ทำทางให้มันเยอะๆกลวยตังก็จบทำไมต้องให้จำ
เหนื่อย
อ๋อโอเค
ไงพี่หลุดมานี่แล้วไงต่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โทษนะพี่มึงดูเขา สอนกูอย่างเขาอ่ะพี่ กูลืมมาเนี่ยกูบอกตรง อาจารย์เขาบอกว่าไปเลยถ้าทำถูกต้องเกียร์สามจะเข้าได้นิดนึงแตะเบรกอย่าให้ล้อล็อกถ้าล้อล็อกถอนมานิดเดียวต้องเชื่อฟังอาจารย์จำเขาอาจารย์กูดมจะดมแล้ว
อาจารย์อาจารย์ แบงค์รู้สึกไงฮะมีลูกศิษย์เป็นคนนี้ฮะ
สุดยอดครับเป็นเกียรติมากครับที่เลวยันเงามาร่วม ให้การสนับสนุน
อย่าเปิดอย่าเปิด
ทำไมอ่ะ
จะเป็นลมครับมันไดออกไซด์เยอะดิ
เหมือนเรารีบอ่ะ ไม่ถึง ยังไงยังไงโอ้ ดูดัน
ก็เหมือนที่เราเคยฝึกซ้อมกับมิเกลชูมัเกอร์
เฮ้ย ตอนเล่นสกีนะ
ใช่แล้วล้มคู่แม่งไม่ใช่ก็ตรงนี้ก็เป็นทักษะความรู้ถ้า
ชัวร์
T R A เอารถตำรวจมาตั้งไว้นะขับโคตรมันเลยเชื่อป่ะโคตรได้ลมเลย
เป็นไงบ้างพี่ station แรก
โอ้ยอดครับ เร้าใจ
เร้าใจอะพี่
ลุ้นดีครับ
ลุ้นว่าอะไรพี่
ลุ้นหมุนนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่มาจัดในลาน
อืม
สำหรับวันแรกวันที่สองไปสนามก็ได้ความรู้เยอะครับสนุก
เล่นเกมจริงๆเนี่ยถ้าถ้าแบบเป็นเกมเมอร์เล่นเกม จี ที แบบตั้งใจเล่นเลยนะไม่เคยขับรถแข่งเลยแล้วเก่งมากๆมันมาขับรถอย่างนี้ได้เลยป่ะ
ครับ ครับ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่โก้
จริงเหรอ
ดูได้เลยจริง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยฮะ
เอออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ข้างทาง
ไป
ทำไมซื้อเกมสิ
ซื้อเกม
<laughs> แอร์เย็นเจี๊ยบ
ใช่
พี่เราไปแล้ว อันนี้เป็นรอบ อาจารย์ขับให้สิทธิ์ดูก่อนใช่ไหม
เฮ้ยพี่
ไปเร็วเปลี่ยนคนเร็วเร็ว โอ้ทิ้งแขน
วันหลังอ่ะไม่ต้องชวนกูมาก็ได้
เขามันเป็นกฎของเขา
กลัวจะขึ้นมากระจกอยู่แล้วนั่งเก่งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ขวัญขวัญเอ้ยขวัญมา
โอ้ขวัญฟอขวัญฟอ้
โอ ขวัญ
คิดถึงแม่ มัน มันบินเลยอ่ะ มันไม่เบรกเลย
เหรอ
ผมนั่งรถแบงค์ครับ
ครับ
มันมันไม่เบรกครับ
มันเบรกทำไม
มันเอากันชนหน้าไปไปเบรกคันหน้าด้วยครับ
ครับไปนั่งพักผ่อนก่อนนะ
ขา
สมองเคลียร์
เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันชนอย่างนี้เลยครับ
คณะบูม
ครับ เขาต้องประชุมเพราะกูจะขับเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
เขาต้องทำลายให้มันแคบลงเลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่มันกูเร็วไปไง
ชัดไปปะ
ได้พี่
นี่หมายเลขหกนี่
อาจารย์เขาบอกว่าโค้งแรกที่ผมพลาดเนี่ยโค้งลงเขาเบรกเร็วเชนช้า
อ่า
แล้วก็มาพลาดอีกทีโค้ง เอส สอง
อ่า
เข้าแรงไป
ใช่เพราะรถพี่เหวี่ยงไปขวาก่อน
เออเออเออ
เรามาแก้
เดี๋ยวเรามาแก้เดี๋ยวเรามาแก้
ได้ไปพักก่อน
ได้ได้
เออ เออ เป็นไร
บอกตรงนะเรียนกับครูปรีดาตั้งแต่แรกก็ดีแล้วครูแบงค์ให้สอนได้เลยครูแบงค์
นี่สองคนนี่สองร้อยกิโลนะเนี่ย
นี่ดูครู
ไม่ธรรมดานะ
ถึงหน้าเลยถึงตลอด
คิดว่าพากได้อย่างเดียวไม่ขับรถได้ด้วยเว้ย
เฮ้ยไงไง
ไหนเนี่ยเอาไปไหนลูก
ไม่ต้องห่วงกูไม่ขับเร็ว
เราชัวร์หรือยังเนี่ย
ไม่ชัวร์ กูไม่ชัวร์ครับ
เดี๋ยว ชัวร์ไหม
ไม่ชัวร์
เฮ้ยขับตรงๆนี่
กูดูฟอร์มูล่าวันมา
โอ้โห
เฮียเขาต้อง
ไปครับกลางเบรกขวาคันเร่ง จำให้แม่นอ่าดีดี ดีดี ลองแล้วเนี่ยยางเนี่ยลองแล้วลองแล้ว ซุปเปอร์แมน
โรงเรียนแล้วของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
แทดแทด แทดแทด
เด็กจะไม่ซุกซนถ้าคุณครูเอารถมาให้ขับ ตอนที่ผมไปเรียนที่สปาฟรังโกชองนี่ผมก็ได้ลองนั่งนะไม่ได้ลองขับ
อืม อืมเดี๋ยวเขาจะสตาร์ทให้ดูแล้วขับออกไปไปวิ่งเลยแม็กซิมจุยส์
อ๋อแม็กซิมเอาไปว่าไปชอบกินคุณแม็กซิมเนี่ยชอบกินน้ำผลไม้
น้ำผลไม้เออใช่พี่โก้มีคำถามครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้ก็ลองทดสอบแล้วนะครับ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ รถดีมากแล้วก็ตอบสนองได้ดีมาก
รสดีอร่อย
เอารับรางวัลเลยถึงเวลาแล้วเรามาเรียนที่คุณครูผมรอรับรางวัลอยู่พี่บิดาครับพี่บิดาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที อาร์ เอ TSS Racing Academy
ครับผมด้วยประกาศนียบัตรอันนี้คุณโก้สามารถเอาไปที่รยสท พร้อมกับใบตรวจสภาพร่างกาย
อ่ะแล้ว
<laughs> แล้วก็ทำใบขับแข่ง National Grade C ได้ทันที ครับผม ครับผมขอบขอบคุณครับ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วคือต้องบอกงี้ครับผมเนี่ยเป็นพิธีกรร่วมงานกับพี่บิดาใน
ครับ
e-sport ใช่ไหมครับผมไม่เคยขับรถ
ครับ
แข่ง circuit ในสนามเลย
ครับ
พอได้เรียนกับครูฝึกสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละคนมีเทคนิคไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือน
ขาดตรงไหนเติมให้แต่อยู่ในทักษะที่เรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อน
ครับผม
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเสร็จแล้วไปแข่งไปลงแข่งไม่ใช่ผมมองว่าเราเอาไปใช้ทักษะในการขับขี่บนท้องถนน
ครับ เพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องอันนี้สำคัญที่สุดเราจะไม่ตกใจเราจะ เดินคันเร่งแบบเบรกแบบไหนถูกต้องผมคิดเหมือนท่านทุกคนที่ดูเรียนทำไมวะเสียเวลา
รู้ว่าจะ แก้ไขยังไง ครับ
ขับเร็วอยู่แล้ว
ครับ
มันจะไปอะไรรถแจ๊สคันกระปิ๋วหลิวพอท่านมาขับเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเหมือนผม วิธีความคิดท่านจะเปลี่ยนไปทันที
ครับฉะนั้นแล้วที่เนี่ยเป็นที่ที่คุณจะได้เรียนรู้นะครับทักษะการขับขี่ที่ถูกต้องครับ
ครับ มันกิจกรรมนี้มีปียังไงครับสเก็ตด้วยของมัน
ปีจริงๆแล้วปีนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็เลื่อนมาเรื่อยๆ
อืม อืม
และนี่เป็นคลาสแรกเลย
อืม
นะฮะเอ่อจริงๆแล้วปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีสอนประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้ง
อืม
นะครับเอ่อเดี๋ยวก็จะมีในเดือนกันยานะครับเอ่อแล้วก็จะพยายามเน้น
อืม
ให้มันถี่ขึ้นแล้วก็ด้วยวัตถุประสงค์ที่ภายในสิ้นปีนี้ก็จะได้ หกถึงเจ็ด ครั้ง
อืม
เท่ากับเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่ต้นปีครับ
อืมแล้วท่านได้เรียนกับคุณครูทุกคน
ครับ
ในทุกแบบทุกเกรดอะของการแข่งขัน
ถ้าชอบขับขี่แบบช้าๆก็เรียนกับผม
เฮ้ย แต่ขับกับอาจารย์ปรีดาสนุกมากเลยนะ
ครับผมครับ
อ๋อช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนอ่าแต่ว่าผมชอบอย่างหนึ่งคือสุดท้ายพี่ปรีดาวันเนี้ยผมขับรถกลับกรุงเทพ
ครับ ครับ
เราจะมีทักษะในการขับขี่เพิ่มขึ้นโดยทันทีเลยอะ
เราจะเห็นอะไรกว้างขึ้น
ถูกเราจะไม่ได้มองแค่รถคันหน้าละเราจะมองไกลไปกว่านั้นอีกเยอะมากแล้วมันก็จะมีความปลอดภัยนอกจากเราปลอดภัยแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับเพื่อนๆร่วมท้องถนนด้วย
ครับ ครับ ครับครับ ใช่ครับผมอันนั้นสำคัญ
อันนี้สำคัญมากเลย
อย่าลืมว่าบ้านเราเนี่ยมีมีเรทของอัตราของอุบัติเหตุที่สูงมากในโลกนี้
รถยนต์สูงมากใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่เรียนจบกลับไปไม่เพียงแต่ตัวเองแต่สามารถถ่ายทอดให้กับผู้คนในครอบครัวได้ด้วย
อือฮึ ถูกต้อง
ครับผมครับ
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวโก้ขึ้นไปข้างใต้นี้แล้วก็คลิกเข้าไปได้แล้วก็ไปสอบถามอะไรกันได้กับทีมงานแล้วก็มาเรียนกันได้
ครับ ครับ ครับผม
สนุกจริงๆนะบอกตรงก็มีทฤษฎงทฤษฎีชุดแข่งท่านไม่ต้องซื้อมี
มีให้ครบทุกอย่าง
หมวกกันน็อกมีวันนี้ขอบคุณพี่ปีดาด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณโก้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ